อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้โดนแกล้งแทงข้างหลังคือราศี ราศีเมษครับ ตา
ราศีที่ในช่วงนี้โดนแกล้งแทงข้างหลังได้แก่ชาวราศีเมษครับ โดนแกล้งแทงข้างหลังเนี่ยมันมีเหตุจากคนที่เรามักไว้ใจหรือเราไม่ทันระวังตัวดังนั้นตอนนี้ผู้ร่วมศึกที่อยู่ราศีเมษแล้วแฟนรายการทั่วฟ้าเมืองไทยที่ได้รับชมคลิปนี้คุณไม่โดนแล้วเพราะคุณรู้ตัวไอ้โดนแกล้งแทงข้างหลังเนี่ยเป็นเพราะเราไม่รู้ตัวถ้าเรารู้ตัวแล้วเราก็ต้องมีสติเราต้องคิดระแวงระวังถูกต้องไหมเพราะด้วยว่าคุณที่เกิดลัคนาราศีเมษในยามนี้นะ จนถึงวันที่สิบสามเมษายนสงกรานต์เลยดาวราหูดาวพุธดาวเกตดาวอาทิตย์สี่ดวงนี้อยู่ในเรือนวินาศนะในทางโหราศาสตร์เรียกว่าดาวจรเข้าเรือนวินาศชุมนุมกันสี่ดวงวินาศในความหมายทางโหราศาสตร์แปลว่าข้างหลังแล้วมีดาวคู่ศัตรูอยู่คู่หนึ่งคือพุธกับราหูอยู่ในภพวินาศแปลว่าเข้าข้างหลังแล้วมีเหตุเพศภัยเช่นนินทาให้ร้ายหรือทำลายโดยเอาข้อมูลของเราบางส่วนจริงไปประติดประต่อกับข้อมูลไม่จริง หรือเราไว้ใจ เพราะความไว้ใจ เพราะรัก ถูกแทงข้างหลังดังนั้นให้คิดพิจารณาอย่ากลัวตั้งสติ ถ้าไอ้พวกที่แทงข้างหลังเนี่ยส่วนมากคืออะไรเป็นพวกไม่จริง เป็นพวกกระจอก ดังนั้นดูเลยใครใครใคร แต่อย่ากระตุกกระตากไปบอกให้รู้ตัวเราระวังตัวจะเป็นผลดีสำหรับเรานะครับอีกข้อหนึ่งคุณที่เดินทางไปแวะตามปั๊มน้ำมันแล้วเข้าไปในห้องน้ำห้องท่าเนี่ย ระวังบางทีเราไม่รู้ไง นะยืนปฏิบัติกิจของเราอยู่คนมาข้างหลังเนี่ยอันตรายมาจี้มาปล้นอะไรสารพัดสารพันหรือแอบถ่ายอะไรเนี่ยนะครับก็ต้องระวังครับช่วงนี้ระวังแค่ถึงสิบสามเมษายนขอให้คุณพ้นโพยภัยครับเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้ระวังโดนแกล้งแทงข้างหลังได้แก่ชาวราศีเมษฟันธงครับ